พี่น้อง ใหญ่แล้วพี่น้อง
อันนี้
เบิ่ง เต็มตา เต็มตาไปนี่
แล่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบพ้อกับเฮานะคะ ในช่องสาวภูไท Channel คือเก่าค่ะ มื้อนี้กะเหมือนเดิมค่ะ มาไต่เห็ดแต่เช้าค่ะ เพราะว่า
ครับ
ขนาดเฮิ่นมาเช้าปานนี้ตี 3 ค่ะ เขาเจ้าไต่แซวๆ อยู่
<laughs>
สาวภูไทกะ <laughs> ป๊าด มาเก่ง
ฤดูมัน ฤดูมัน
ฤดูมันเนาะ
ปกติ
นี่ก็มาฮอดหม่องแล้วค่ะ ฮอดหม่องไต่เห็ดตะไค สาวภูไทก็มาเลาะเบิ่งคือเก่า ก็ละเก็บเอาคู่เห็ดนั่นละค่ะ
แม่น
มื้อนี้ก็
เห็ดให้หยังเอาเห็ดนะพี่น้อง
อันนี้ก็เก็บมาได้ละ เห็ดตะไค เห็ดถ่าน เห็ดหลังอ่อน
เก็บไปเลยนะ
ฮะ
ถ่าน
เห็ดถ่านจ้ะ
เห็ดถ่านใช่ไหม ข้างนั้น เอาเห็ดไข่ก่อน
โป๊ะก็จะกินนำ เดี๋ยวมาแต่ไกลเห็นแต่ขา นึกว่าเห็ดตะไค ขาขาว
โอ้ อยู่นี่ก็สามดอก
สาม นี่ดอกนึง แต่ก็มีน้อยนี่เติบไปเลยนี่
โอ้ ขาวคักเลย
โห ซากลงเลยดอกนี่ โห คิดลงข้างล่างพุ่นเด้ งามกระโดด อันนี้น่าจะเป็นตะไคเขียวเนาะ
จักเผือ
มันเขียวคักไหม
มาเบิ่งโพนนี่พี่น้อง
โอ้โห
เห็นไปเลยบ่ เห็นเลย เห็นอีหยังบ่ครับนี่ นี่ครับ อยู่ข้างในเห็นบ่ สองดอก เอามีดเท่านั้นขุดเอา
งามแต่
เดี๋ยวจะ นี่ นี่ เห็นอยู่ข้างใน ระวังนะ เห็นอันนั้น โอ้โห ยังมีอีกดอกหนึ่งข้างในอยู่
แบบไหน โอ้ย
โอ้ ดอกใหญ่แท้
บ่ ขออนุญาตขูดแล้ว เพราะว่า อันสาวผู้ไทยย้านแมงกะเบา
เมื่อกี้นี่เห็นแมงอันนั้น
แมงคือ
แมงป่อง
อยู่ในนี้บ่
แม่น แล่นเข้าไป อันตราย ค่อยๆ มัน โอ้โห มาเมื่อวานนี่ยังทันได้ใหญ่เลยพี่น้อง
วันฝนไม่ตกเนาะ
ลงมาวันนี้เลย งามเลย
มีอีกบ่ มีอีก
ยังอยู่ดอกน้อยนี่ดอกนึง ส่งไว้นะ
ที่นี่
ถมไว้ให้เพิ่น ไป โอ้ย ถ่านก็ได้ งามอยู่แล้ว ถ้ามันไปจะเบิดละ
ออกใหม่เต็กบ่
นี่บ่ โอ้
มองผู้ใดไม่เห็น
มันอันนั้น มันยังมีผลดี
แกงแซ่บอยู่เมื่อวานนี้ ซิมเบิ่งแหละ ได้การขนาด หอม
ก็แซ่บแล้วเนาะ
แม่เขาเจ้าปกไว้บ่
เฮานี่ปกไว้
เฮาเห็นก็เป็นของเฮาแล้วเนาะ
บ่แม่น เอาคู่มื้อเนาะ
แม่นบ่
ก็จะ จักมาคู่มื้อบ่คู่มื้อเลย ต้นไม้มันคือก็จื่อได้พี่น้อง
อย่าหลงแล้วบ่
อย่าแหละ โอ้ย
อยู่ในโกนอีกแล้ว
ส่องมันดีๆ กันเด้อ
งามขนาดอยู่ในโกนนะ
อ้าว พอแล้วพี่น้อง
พอของสวยของงามอีกอะ
สีมันงาม อย่างน้อยก็สามดอก
ยังสะออนดอกนี้
อยู่ในถัง ดอกลุ่มนี่ ดอกน้อยตัวนี้ นี่ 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 ดอกน้อย นี่
โอ้ เมื่อวานนี้นิ่งกัน บอกว่าเฮาไปปกวันนี้มาผู้ไทย บ่ เพิ่นว่า แปลนขนาด
โอ้ เขียวดี
ตะไคร้เขียว
งามคือกัน ดอกน้อยมันสองบ่นะ
โอ้ เป็นตาแซ่บ บ่แบตอันนี้ก็สองเด้อดอก
สองอันนี้
มันบ่เห็นหุง โอ้ย แมงเม่าคอ
อ้าว โอ้ มาคู่มื้อซะว่า เจ้าคู่มื้อคน
คู่มื้อ
ลางเทื่อมันก็ไวล่ะวะ
เอาอีหลีได๋ อันมาคู่มื้อนะ จะเบิ่งเทิงโพนไง จะเบิ่งเทิงโพน บัดว่าจะเป็นจะแท้อยู่ข้างล่างโพน
อันนี้ครับ
นี่บ่ เปิดไว้แล้ว
นี่ ครึ่งตาแล้วพี่น้อง
ดอกบานหลายมื้อนี้
ดอกบาน ของบ่าวผู้ไทยก็มี อะอย่างหนึ่งผู้ใด
ใช่เลย
อื้อหือ นี่ของบ่าวผู้ไทย
บ่าวผู้ไทยคือได้แต่ดอกตูม
สาวผู้ไทย
ปะสาวผู้ไทยไว้บ่ดอกบานมันบ่
อ๋อ โพนนี่ก็ได้
จัก ตั้งเก่ามาไม่เห็นจักเทื่อใด เห็นโพนแต่ไม่เห็นดอกเห็ด ไม่เคยได้
โดยเฉพาะดอกนี่แหละ คืองาม
ฝนไม่ตกแห้งๆ เนาะ มันเลยงาม
แล้วจุ่มนี่พี่น้อง งามๆ ไม่ใช่อย่างเดียวมันเป็นหลายเนาะ
เห็ดก่อดง
มีอยู่ข้างนี้สองดอก
เพิ่นจึงพ้อกันเทื่อนึงจ้ะนี่ ป๊าด ขามันน่ะตันค่ะ
ดูดอกหนึ่ง พี้เด้ดอกหนึ่ง
เอ้า แม่นก็เหยียบแล้วบ่ บางอย่างนี่ก็เหยียบเห็ดนะ
งามแท้ นึกว่าเห็นดอกนั่น
ไม่ได้เห็นดอกนี้ ต้องหา ป๊าด ขายาว เห็ดสองสายพันธุ์อยู่ในหม่องเดียวกัน
มาดีน้ำดี
มาแอ่นเดียวอีกละ อีกแล้ว มาคุยกัน ป๊าด
ถ่านช้างบ่
แม่น
แต่บ่แม่นถ่านเลือดเนาะ คือบ่แดง
เห็ดถ่านเลือดนะ ข้างหลังดอกมันนะ มันจะออกสีดำๆ เด้ เวลาเฮาบายมันจะเป็นแดงๆ เลยเด้ ตอนนี้มันไม่แดงไง
ถ่านช้าง จักถ่านไง
เห็ดถ่านไง
สามดอก
ป๊าด
จุ่มเดียวอยู่
มีโซนไปเก็บมันเลยเนาะ เฮาก็เห็นคือเด้
เห็ดถ่านเนาะ
นี่แม่นเห็ดถ่าน
เออ เห็ดมันนั่นแหละเนาะ นั่นแหละนะมอม มันเป็นหน้าเขียวๆ
นี่
โอ้ มีแต่ดอกขาใหญ่
สำรวจป่าใหม่แล้วค่ะ ตอนกลับสงสัยได้จับ GPS กลับเลยนี่
เห็ดก่อ ก่อแดงใหญ่บ่
แม่นจ้ะ
แข็งแท้เด้อดอกมันเนาะ
แข็งแข็ง แม่นแข็งธรรมดา
แข็งแข็ง
ขามันเด้
นั่น โอ้ย พี่น้อง นี่ โอ้ย ใหญ่อีหลี เบิ่งขามันนะ สองอันครับ
เมื่อวานนี้ได้ดอกบาน มันก็ได้ดอกตูม แดงเต็มตาเลย
เห็ดนั่นแหละใหญ่
งามขนาดเลย อันนี้มีกระดอก มีให้พี่ไปเบิ่งอะไร
ใช่ โอ้โห เห็นแต่หัว เห็นแต่หัวมัน แต่แรก งามอีหลี โอ้โห สุดยอด สุดยอด โอ้ หลายดอกอยู่ซะ
เมื่อวานนี้ก็จ่งไว้เด้เนาะ มันก็เลยเหลือหลาย โอ้ย ขามันแน่นขนาดนั้น ป๊าด มื้อนี้นะ มีแต่ดอกตุ่มๆ งามๆ ฝนมันตกห่ำเนาะ
แจ้งแล้วบัดนี้ เห็นอยู่สามสี่ดอก มีแต่ดอกใหญ่
เมื่อวานนี้ไม่ได้เข้ามาเลยเนาะ
บ่ เมื่อวานนี้มีคนเข้ามาแล้ว กำลังงามเลย พุ้นน่ะ
ดอกน้อยมันนี่ ได้ดอกนึง
ได้
นึกว่าเห็ดผีเบื่อ
ใกล้ๆ กันเห็ดผีเบื่อเลยพี่น้อง ขาวๆ นะ
คนกินนี่ละเบื่อ มีแต่มองลง
ปุอยู่ ตะกร้าเฮามื้อนี้หมานคือเก่า ของบ่าวผู้ไทก็อีกตะกร้าไปอย่างน้อยหนึ่ง โอ้ พอแล้วพี่น้อง หลังจากเฮาจ่งไว้สองมื้อ
ลุ้นขนาด
ให้เขาเบิดเนาะ ยังอยู่ แล้วก็ดอกพอดี
ดอกนี้คืองามแท้ เบิ่งตาสาวผู้ไทยมื้อนี้ มีแต่ดอกงามๆ งามสุดๆ มื้อนี้นะ งามไม่ได้คำบรรยาย มีแต่ดอกหนาๆ
โอ้ พวกนี้ก็ยังอยู่พี่น้อง ดอกใหญ่ หลายดอกอยู่เนาะ
เมื่อวานนี้ไม่ได้มาเพราะว่าสาวผู้ไทยมื้อนี้ โอ้ย ยังทางเตอร์ ไว้หั่นสักก่อน
ดอกน้อยนะ เอาไว้
ทางเธอมันฟุกยังคันนี้แหละเนาะ
ดอกนี้ก็งาม ทางเทิงมันมีบ่
อันนี้เบิ่ง มันก็ย่างมานี่
เบิ่ง เต็มตา เต็มตาไปนี่
แล่น คันขี่มอเตอร์ไซค์นี่ รถแล่นไวๆ นี่ปลิวตกเลย
ใหญ่แล้วพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่ได้ลงมาเบิ่งเมื่อวาน
มีเขาเจ้าปกไว้พร้อมเด้ เขาว่า
เขาไม่เห็นน้ำหลังแล้วมั้ง
แม่น สงสัยผู้นั้นล่ะ
<laughs> เมื่อวานนี่บ่ได้มาเบิ่ง เมื่อวานนี่ แสดงว่าเขาไม่เห็น
อ๋อ
ปกไว้เขาว่า โอ้ย อยู่นี่ก็หมู่เห็ดแหล่กำลังแตกดินตัวน่ะ
ดินแตะ
บ่
เอ๊ะ ก็จะเว้าหวนขึ้นนี่ อันนี้ไม่เอานะจ๊ะ
โอ้ ทางในป่าพุ้น น่าอยากบานเลยเนาะ
เมื่อวาน
บานหลายก็บ่เอาเด้
เขาไม่ได้มา
เพราะว่าเอาไปแล้วมันล้างบ่ได้นะ
สงสารคนซื้อ
สงสารคนซื้อ แถวบ้านนี่แหละ ส่วนมากสิขายแถวบ้านดอกอันนี้เนาะ
ถ้าเป็นเห็ดนาแลจ้ะ ขายแถวบ้าน
มันสิหมุ่นไวพี่น้อง ก็เลยสิบ่ขายจ้ะ มันไกลนะ
เจ้าของก็ไม่ได้เวลาล้างขายให้พร้อมเด้เนาะ เฮาก็ดี แม่นนั่นล่ะ นี่แหละค่ะ ของมื้อนี้ มื้อนี้มาฮอดแต่เช้า ความจริงเลยนี่คิดว่าจะได้หลายขนาดนี้เนาะ
เห็ดก่อแดง ไข่ มีเห็ดถ่าน
เห็ดสมปิ เห็ดถ่าน เห็ดนาแล
เอ้า
ก็วันนี้ไปหากินข้าวเช้าก่อนค่ะ มื้อนี้ธุระหลาย ทั้งจะเอ็ดหน่อไม้ขายค่ะ